เมื่อร่างกายของเธอไม่ได้เป็นของเธออีกต่อไป เธอถูกฝึกมาเพื่อใช้เรือนร่างเป็นอาวุธ สวัสดีครับ พบกับผมผู้ชายใส่แว่น และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อว่า Red Sparrow หญิงร้อนพิฆาตถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลย เปิดเรื่องมาระหว่างฝั่งของนางเอกที่มีชื่อว่าโดมินิกาอิโกโลวาในที่นี้ผมขอเรียกเธอว่านางเอกแล้วกันนะครับ และฝั่งของพระเอกที่มีชื่อว่านาธาเนีย ในที่นี้ผมขอเรียกว่าพระเอกแล้วกันครับ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังใช้ชีวิตตามปกติ ทางฝั่งของพระเอกก็เป็นสายลับชำนาญการที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ และในด้านของนางเอกก็เป็นสาวสวยชาวรัสเซียธรรมดาธรรมดา ซึ่งกิจวัตรประจำวันของนางเอกนั้น ตื่นเช้ามาก็ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ตกเย็นเธอก็เข้าทำงานที่เธอรักนั่นคือการเต้นบัลเล่ต์ตัดภาพมาที่พระเอกที่ตอนนี้ได้รับจดหมายจากสายลับรัสเซีย เป็นจุดนัดพบที่ทั้งสองจะนัดพบเพื่อรับของกัน พระเอกของเราไม่รอช้าจึงรีบไปที่จุดนัดพบเป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แต่แผนการก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดทั้งสองคนทำได้แค่เพียงเดินผ่านและแลกของกัน เพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรัสเซียเข้ามาขัดขวางการพบปะของเขา พระเอกกลัวว่าสายลับรัสเซียจะโดนจับได้ จึงควักปืนขึ้นมายิงลงพื้น เพื่อเรียกร้องความสนใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรัสเซียวิ่งตามพระเอกไป กลับมาทางด้านของนางเอกที่ตอนนี้กำลังจะแสดงโชว์บัลเล่ต์ฉากนี้เราจะได้พบอาของนางเอกที่มีชื่อว่าไอวาน ในที่นี้ผมขอเรียกว่าอานะครับ โดยอาของนางเอกได้แนะนำให้นางเอกรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเป็นทรงป๋า โดยป๋าคนนี้เมื่อเห็นนางเอกสวยจึงขอถ่ายรูปคู่กับนางเอก และก็แสดงความหื่นออกมา โดยการใช้มือลูบไปที่หลังนางเอก โดยที่นางเอกรู้ตัวแต่ทำอะไรไม่ได้ เมื่อถึงเวลาทำการแสดง นางเอกจึงเข้าไปจูบกับแฟนของเธอก่อนขึ้นทำการแสดง ฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่านางเอกมีแฟนแล้ว และเมื่อขึ้นทำการแสดง นางเอกก็ทำการแสดงได้เป็นอย่างดี แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อแฟนหนุ่มของนางเอกเต้นพลาดท่าทำให้นางเอกขาหักกลางเวที จึงต้องรีบนำตัวนางเอกส่งโรงพยาบาล ตัดภาพมาที่ฝั่งของรัสเซียกันบ้าง ฉากนี้เราจะได้เห็นประธานาธิบดีรัสเซียกับผู้พันที่เป็นคนบัญชาการทุกอย่างของงานนี้ ทางประธานาธิบดีรัสเซียได้เรียกตัวอาของนางเอกเข้าพบ และพูดคุยกันถึงเรื่องสายลับที่เป็นหนอนบ่อนไส้ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของรัสเซียรู้แล้วว่าสายลับของอเมริกาคือใคร แต่นั้นไม่ใช่เป้าหมายหลักอาของนางเอกได้รับมอบหมายให้หาตัวสายลับทางฝั่งของรัสเซียที่เป็นหนอนบ่อนไส้ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอกที่ตอนนี้กำลังถูกสอบสวนในเรื่องของที่เขาเอาปืนขึ้นมายิงเพื่อเรียกร้องความสนใจทำให้ทางฝั่งของรัสเซียรู้ตัว พระเอกจึงถูกสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่นอกประเทศอีก มาทางฝั่งของนางเอกที่ตอนนี้ตื่นมาที่โรงพยาบาล และเมื่อนางเอกเห็นขาของเธอก็ทำให้นางเอกเสียใจมาก เพราะว่าขาของเธอนั้นโคม่าเกินกว่าที่เธอจะกลับไปเต้นบัลเล่ต์ได้อีก กาลเวลาผ่านไปอาของเธอเข้ามาเยี่ยมเธอที่บ้าน และพูดคุยกันตามภาษาอาหลาน โดยอาของเธอนั้นมาเสนองานให้เธอทำ โดยไม่ได้บอกรายละเอียดของงาน ก่อนอาของเธอจะกลับ อาของเธอได้บอกเธอว่าถ้าจะรับงานนี้ให้ไปหาอา และได้ทิ้งซองน้ำตาลไว้เป็นปริศนา นางเอกจึงเปิดออกดูและพบว่าในซองน้ำตาลนั้นมีเครื่องดักฟังอยู่นางเอกเลยตัดสินใจเปิดเครื่องดักฟังนั้นในเครื่องดักฟังนั้นเป็นเสียงของแฟนหนุ่มที่ทำให้เธอต้องขาหักพูดคุยกับเพื่อนสาวของเธอในคณะบัลเล่ต์นางเอกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเดินทางไปที่คณะบัลเล่ต์แล้วพบว่าแฟนหนุ่มของเธอและเพื่อนสาวของเธอกำลังบรรเลงรักกันในห้องน้ำกันอย่างเร่าร้อนมันทำให้เธอทนมองไม่ไหวจึงฟาดทั้งคู่ด้วยไม้เท้าของเธอจนสลบลงจากนั้นเธอได้เดินทางไปหาอาของเธอเพื่อรับงานที่อาของเธอเสนอมาโดยอาของเธอนั้นได้บอกให้เธอไปล้วงความลับจากป๋าสุดหื่นที่ลูบหลังเธอในฉากแรกเธอจึงต้องจำใจยอมรับเพราะด้วยสถานะของเธอตอนนี้ไม่มีงานทำและเธอก็ต้องดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ด้วยจากนั้นนางเอกก็เดินทางไปที่โรงแรมที่ทางอาของเธอได้เตรียมไว้ให้มีทั้งชุดมีทั้งเครื่องประดับที่จะทำให้เธอล่อลวงป๋าสุดหื่นให้ติดกับเธอได้เมื่อเธอแต่งตัวเสร็จเธอก็ลงไปหว่านเสน่ห์ในบาร์เพื่อให้ป๋าสุดหื่นคนนั้นมองเธอและก็เข้าตามแผนป๋าสุดหื่นเดินเข้ามาทักเธอพูดคุยกันไปสักพักป๋าสุดหื่นก็ขอขึ้นมาที่ห้องเธอด้วยความตื่นเต้นของเธอเธอจึงขอเข้าห้องน้ำก่อนเพื่อไปอาเจียนเมื่อเธอออกมาก็พบว่าป๋าสุดหื่นกำลังนั่งให้ท่าเธออย่างเท่แต่มันก็เข้าตามแผนเธอเธอจึงบอกป๋าสุดหื่นว่าอยากอยู่กันตามลำพังป๋าสุดหื่นจึงให้ลูกน้องไปรอนอกห้องจากนั้นป๋าสุดหื่นก็ทำการขืนใจเธออย่างซาดิสจนเธอทนไม่ไหวบอกให้ป๋าหยุดแต่ป๋าก็ไม่หยุดแต่เธอโชคดีที่มีชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอไว้โดยการเอาลวดรัดคอที่ป๋าคนนั้นจนตายชายคนนั้นคือนักฆ่าที่อาของเธอส่งมาเพื่อช่วยเหลือเธอจากนั้นนักฆ่าก็พาเธอเข้ามาที่ฐานทัพเพื่อทำการสอบสวนตัดภาพมาที่พระเอกที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการตัวของรัสเซียมาจึงขึ้นไปขอหัวหน้าออกนอกประเทศและทำภารกิจนี้ให้สำเร็จหัวหน้าก็จำใจส่งพระเอกไปปฏิบัติหน้าที่นอกประเทศตัดภาพกลับมาที่นางเอกที่ตอนนี้ถูกส่งเข้ามาที่โรงเรียนประจำโดยที่นางเอกไม่เต็มใจนักโดยในโรงเรียนประจำแห่งนี้จะสอนให้ผู้หญิงและผู้ชายเป็นสายลับเพื่อล้วงลับข้อมูลที่จะต้องแลกมาด้วยร่างกายก็ตามในการเรียนการสอนวันแรกนางเอกถูกเรียกออกไปหน้าห้องและสั่งให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดท่ามกลางสายตานักเรียนมากมายแต่นางเอกก็ไม่กล้าถอดทางครูฝึกก็ไม่ว่าอะไรโดยในแต่ละวันนางเอกก็ถูกฝึกอย่างเข้มข้นทั้งการออกกำลังกายการสะเดาะกุญแจการตรวจลายนิ้วมือจนถึงการที่ให้เธอนั่งดูหนังสิบแปดบวกโดยห้ามเกิดอารมณ์และในห้องเรียนวันนี้ครูฝึกได้สอนให้นักเรียนทุกคนเดาจิตใจของคนที่อยู่ในรูปภาพและมีสาวคนหนึ่งเดาว่าชายที่อยู่ในรูปภาพนั้นเป็นคนเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครูฝึกจึงพาชายในรูปมาที่ห้องเรียนและให้เธอทดสอบว่าชายคนนี้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศจริงไหมโดยการที่ให้เธอใช้ปากทดสอบแบบที่ไม่เต็มใจนักเวลาผ่านไป นางเอกและเพื่อนนักเรียนถูกพาตัวมาสร้างความสุขให้กับทหารผ่านศึกมากมายด้วยความฉลาดของนางเอกเธอจึงเลือกเอาทหารที่อ่อนประสบการณ์และใช้มือของเธอเพื่อช่วยทหารคนนั้นแทนที่จะเอาตัวเข้าแลกโดยการกระทำทั้งหมดผ่านสายตาของผู้พันและครูฝึกมากมายเมื่อเสร็จกิจแล้วนางเอกก็เข้ามาอาบน้ำในห้องน้ำแต่กลับมีนักเรียนชายที่หวังจะบรรเลงรักกับเธออย่างเร่าร้อนทำให้เธอขืนใจอย่างสุดกำลังและคว้าลูกบิดฝักบัวฟาดไปที่หน้าของชายคนนั้นแตกเมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูครูฝึกนางเอกจึงถูกเรียกตัวไปหน้าชั้นเรียนและเรียกตัวชายคนที่เธอฟาดหน้าออกมาด้วยจากนั้นครูฝึกก็บอกให้นางเอกสร้างความสุขให้กับชายคนนี้ทีเพื่อหาว่าชายคนนี้ต้องการอะไรนางเอกจึงถอดเสื้อผ้าออกหมดและให้ท่าชายคนนี้ยั่วโยนชายคนนี้สุดขีดจนทำให้ชายคนนี้นกเขาไม่ขันทำให้ชายคนนี้เสียหน้ากลางชั้นเรียนและนางเอกก็ตอบครูฝึกไปว่าชายคนนี้กระหายอำนาจไม่ใช่ต้องการเธอโดยการกระทำทั้งหมดผ่านสายตาของผู้พันที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่จากนั้นนางเอกได้ถูกเรียกตัวออกจากโรงเรียนเพื่อไปปฏิบัติภารกิจเป็นสายลับเธอถูกส่งมาบูดาเปสต์เพื่อติดตามชายคนหนึ่งนั่นคือพระเอกของเราเองครับโดยนางเอกของเราก็เริ่มการติดตามพระเอกจากการศึกษาชีวิตประจำวันจากนั้นนางเอกก็ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งสีผมและสไตล์การแต่งตัวเพื่อที่จะได้เข้าชิดพระเอกมากขึ้นแต่ก็ไม่ทันเกมพระเอกครับพอพระเอกจำเธอได้จากการที่เธอติดตามพระเอกไปทุกที่แต่นางเอกก็โกหกต่างๆนานาโดยบอกว่าเธอมาทำงานเป็นล่ามของทูตในสถานทูตพระเอกก็ไม่ว่าอะไรทั้งสองคนจึงคุยกันตามปกติจากนั้นนางเอกได้เข้าพบกับหัวหน้าสายลับในท้องที่ที่นางเอกทำงานอยู่โดยหัวหน้าสายลับมองนางเอกเป็นเหมือนสายลับทั่วไปที่จะต้องเอาตัวเข้าแลกเลยหวังว่าจะฟันนางเอกโดยแลกกับการที่หัวหน้าจะเขียนรายงานนางเอกแบบดีๆแต่นางเอกก็ไม่ยอมโดยเธอนั้นได้ไปรอที่บาร์ประจำของหัวหน้าเธอและก็ได้พบกับหัวหน้าจริงๆโดยเธอได้หว่านเสน่ห์หัวหน้าแบบเต็มที่และได้จับไปที่กระปูของหัวหน้าและบอกว่ามันเล็กจิ๋วหลิวทำให้หัวหน้าของเธอไม่พอใจตบหน้าเธอไปหนึ่งทีและนั่นก็เป็นแผนการของเธอโดยเธอจะไม่บอกกับเบื้องบนว่าหัวหน้าทำลายร่างกายสายลับแลกกับการที่หัวหน้าเขียนรายงานเรื่องเธอส่งแบบดีๆหัวหน้าก็จำใจยอมรับเพื่อแลกกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่จากนั้นนางเอกก็เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของพระเอกและฟอร์มกับพระเอกว่าโดนทำลายร่างกายมาทำให้พระเอกเห็นใจและให้เข้ามาพักที่ห้องเมื่อเห็นจังหวะเหมาะเหม็งนางเอกจึงจะเอาตัวเข้าแลกกับพระเอกเพื่อหวังว่าพระเอกจะปล่อยความลับให้เธอแต่ในทางกลับกันพระเอกจับทางของเธอได้จึงบอกให้นางเอกกลับบ้านไปและก่อนกลับนางเอกได้หยิบแก้วเหล้าของพระเอกติดมือมาด้วยในวันต่อมาอาของนางเอกได้มาเยี่ยมนางเอกถึงห้องพักและได้ถามถึงเรื่องการทำงานทำให้เพื่อนร่วมห้องรู้ว่านางเอกเป็นหลานของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียเมื่ออาของนางเอกเดินทางกลับไปเพื่อนร่วมห้องของนางเอกจึงจะฆ่านางเอกเพราะกลัวว่านางเอกจะมาแย่งงานที่เธอทำอยู่แต่นางเอกก็ได้พูดขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสาวรวมถึงงานที่เพื่อนสาวทำอยู่ นั่นคือการแลกเปลี่ยนดิสการ์ดที่เป็นความลับของทางการ เพื่อนสาวของนางเอกจึงยอมรับข้อตกลง แต่แผนก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เนื่องจากเพื่อนร่วมห้องของนางเอกในนำความลับนี้ไปบอกกับหัวหน้าสายลับทำให้ทางการของรัสเซียรู้ข่าว จึงส่งนักฆ่ามากำจัดเพื่อนร่วมห้องของนางเอกซะ เมื่อนางเอกกลับมาที่ห้อง จึงเจอศพของเพื่อนร่วมห้องเธอจากนั้นได้มีนักฆ่าโผล่มาจับเธอเอาหน้าจุ่มไปที่ศพ แล้วก็บอกเธอว่านี่คือตัวอย่างของผู้ทรยศทำให้นางเอกรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก จึงเดินทางไปหาพระเอกเพื่อขอความช่วยเหลือ ทั้งสองคนพูดคุยกันไปสักพักในฉากนี้เหมือนว่านางเอกกับพระเอกจะมีใจให้กัน บวกกับบรรยากาศที่พาไป นางเอกจึงบุกจู่โจมพระเอกแบบไม่ตั้งตัว ทั้งสองคนจึงทำการบรรเลงรักกันอย่างเมามันจากนั้นนางเอกก็ให้ความร่วมมือกับพระเอกโดยการที่เอาข้อมูลกลับคืนมา จากนั้นนางเอกจึงปลอมตัวเป็นเพื่อนร่วมห้องของเธอ และเดินทางไปเอาข้อมูลลับตามที่นัดหมาย แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะว่าหัวหน้าสายลับได้ตามนางเอกมาด้วยทำให้การทำงานดูอึดอัด แต่นางเอกก็ทำภารกิจสำเร็จโดยการสลับแผ่นดิสเอาแผ่นดิสเปล่าให้หัวหน้า ส่วนเธอนั้นเอาแผ่นดิสที่มีข้อมูลเก็บไว้ให้พระเอกในห้อง เมื่อภารกิจสำเร็จหัวหน้าสายลับจึงจะพานางเอกกลับรัสเซียโดยทันที โดยที่นางเอกไม่ทันตั้งตัว เมื่อถึงฐานทัพรัสเซีย นางเอกก็ถูกสอบสวนและทรมานร่างกายอย่างหนัก แต่นางเอกก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองทำให้เธอนั้นไม่ถูกฆ่า เมื่อออกมาจากฐานทัพ เธอได้มุ่งหน้าไปที่บ้านอาของเธอ และเมื่อถึงบ้านอาของเธอกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ เนื่องจากอาของเธอยังไม่กลับจากทำงาน แต่นางเอกก็ได้แอบเก็บแก้วเหล้าที่ใช้แล้วของอาเธอมาหนึ่งแก้ว เป็นเวลาเดียวกับที่อาเธอเข้ามาพอดี โดยนางเอกนั้นได้เข้าไปขออาเธอให้กลับไปปฏิบัติภารกิจเก่าให้สำเร็จจนอาเธออนุญาต ก่อนนางเอกจะกลับ นางเอกได้เข้าไปหาอาของเธอทำท่าเหมือนจะจูบ แต่ก็ไม่ได้จูบ แต่อาของเธอก็ไม่ได้มีท่าทีที่ปฏิเสธแต่อย่างใด นั่นทำให้เรารู้ว่าอาของนางเอกก็หวังจะฟันนางเอกเหมือนกัน เมื่อนางเอกเดินทางกลับมา นางเอกก็เดินทางไปหาพระเอกโดยทันที และทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันจนเผลอหลับไป และนางเอกก็สะดุ้งตื่นมากลางดึกกลับพบว่าพระเอกไม่อยู่กับเธอแล้วทำให้เธอสงสัยและก็เดินตามหาพระเอกทั่วห้อง จนไปเจอพระเอกที่กำลังถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้ และคนที่จับมัดก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือนักฆ่าที่มาช่วยนางเอกตอนแรก นางเอกทำอะไรไม่ได้ จึงต้องเล่นไปตามบท บอกให้พระเอกคายความลับออกมาว่าสายลับรัสเซียคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้คือใคร จากนั้นนักฆ่าก็ทำการทรมานพระเอก โดยการลอกแผ่นหนังของพระเอกออกมาเป็นชิ้น ทีละชั้นทีละชั้น จนทำให้นางเอกทนดูไม่ไหว จึงเข้าต่อสู้กับนักฆ่าเพื่อปกป้องพระเอก และนักฆ่าก็พลาดท่าให้กับนางเอกจนโดนนางเอกแทงตาย ด้วยพิษของบาดแผลทั้งคู่หนักมากจนทำให้สลบกันไป เมื่อนางเอกตื่นมาที่โรงพยาบาลของทางการ นางเอกก็ได้พบกับผู้พันที่ยืนรอเธออยู่ทำให้เธองงมากว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน และผู้พันก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอก โดยยอมรับว่าตนนั้นเป็นสายลับรัสเซียที่เป็นหนอนบ่อนไส้ โดยผู้พันคนนี้บอกให้นางเอกโทรบอกกับทางการรัสเซียซะว่าตนนั้นคือสายลับที่เป็นหนอนบ่อนไส้ เนื่องจากอยากให้นางเอกกลับบ้านไปดูแลแม่ตามที่นางเอกฝันไว้ นางเอกจึงหยิบโทรศัพท์โทรบอกกับทางการรัสเซียว่าตอนนี้รู้ชื่อตัวสายลับแล้วจากนั้นผู้พันก็กลับไปนอนรอความตายที่บ้าน โดยทางการของพระเอกได้ติดต่อกับรัสเซียเพื่อแลกตัวประกันระหว่างนางเอกกับตัวสายลับ ทางรัสเซียก็ยินยอมที่จะส่งมอบตัวประกัน เมื่อถึงสถานที่แลกตัว ทางการรัสเซียก็ได้นำตัวนักโทษลงมา แต่เมื่อเปิดผ้านักโทษออกกลับทำให้ทุกคนตะลึง เพราะว่าชื่อสายลับที่นางเอกโทรไปแจ้งนั้น นั่นคือไอวานอาของเธอเอง และภาพก็จะตัดย้อนให้ดูว่า ในวันที่นางเอกเข้าไปหาอาที่บ้าน นางเอกได้วางแก้วที่มีรอยนิ้วมือของพระเอกไว้ที่บ้านของอา และเมื่อทางการรัสเซียบุกมาจับก็พบกับรอยนิ้วมือของพระเอกที่บ้านของอานางเอกทำให้อาของนางเอกถูกคิดว่าเป็นสายลับที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของรัสเซีย และเป็นไปไม่ได้ที่ทางการรัสเซียจะส่งมอบตัวประกันอย่างโปร่งใส เมื่อทางการรัสเซียรับตัวนางเอกเสร็จก็ทำการยิงตัวประกันที่เป็นอาของนางเอกทิ้ง และเมื่อนางเอกกลับถึงประเทศรัสเซียก็ได้รับความชื่นชมพร้อมได้รับเหรียญกล้าหาญต่างๆ ที่ทำภารกิจสำเร็จ และภายใต้เสียงปรบมือก็มีผู้พันที่มองเธอและยิ้มอ่อนๆอยู่ และหนังก็จบลง เป็นไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Red Sparrow และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดหก คะแนน และได้คะแนนจากเว็บ Rotten Tomato ไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนี้ท่านผู้ชมคนไหนอยากให้แอดมินสปอยหนังเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์บอกแอดมินมาได้เลย แอดมินรออ่านทุกคอมเมนต์ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ